สำหรับน้องๆนะคะที่มีฐานเงินเดือน หมื่นสองพัน อายุงานไม่ถึง หนึ่ง ปีนะคะ สามารถมาออกรถกับพี่ฝนได้นะคะ ไปดูกันว่ารถอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ Mitsubishi Attrage นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เป็นรถ Eco Car ขนาดเล็กนะคะ ออกรถในงบ หกพันห้าร้อย ผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ มีทั้งสองสีเลย มีทั้งสีดำแล้วก็สีขาวเลยนะคะ ตอนนี้มีให้เลือกเลย ครบ ไม่ถูกโฉลกกับสีขาวก็มาเอาสีดำได้นะคะ มาชมภายในกันสักนิดหนึ่งสำหรับคันนี้นะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction เปิดเสียง ปิดเสียงรับโทรศัพท์ได้นะคะ เครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้ปกติค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะผ้าใช้งานได้ปกติเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้รถ Eco Car ขนาดเล็กนะคะ ตอนนี้ก็มีเข้ามา สนใจก็สอบถามได้เลย จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่ฝนอยากได้รถผ่อนไม่เกิน ห้าพัน เดี๋ยวพี่ฝนจัดมาให้ค่ะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้รถเก๋ง Eco Car ผ่อนไม่เกิน ห้าพัน บาท ตอนนี้พี่ฝนจัดมาให้ สอง คันเลยค่ะ สนใจก็จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ